สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานให้เบิ่งนะจ้า อยู่ซิดนีย์นะจ้ะ เฮ็ดงานอยู่ซิดนีย์ เป็นพนักงานทำความสะอาดของมหาลัยค่ะ นี่ล่ะค่ะ กว่าจะได้เงินเข้ามา มานี่ก็มาทำความสะอาดเขาแล้วจ้ะ แต่ว่าเงินมันก็ได้กว่าเมืองไทยเฮานั่นล่ะจ้า ถึงได้อยู่นี่มา 7 ปี จะเข้าปีที่ 8 แล้วค่ะ มีงานหยังก็เฮ็ดนะคะ แต่ว่าส่วนมากมาอยู่นี่ก็เฮ็ดแต่งานทำความสะอาดนี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นห้องอัลตราซาวด์เด้อจ้ะ มันเป็นคลินิกค่ะ ของมหาลัย คนพวกท้องเขาก็จะมาฝากท้องกัน มาอัลตราซาวด์อยู่นี่จ้ะ อันนี้ก็ห้องน้ำ เขาก็ต้องมาขัดพร้อม เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยจ้า ขัดทงขัดโถ เช็ดปัดฟงปัดฝุ่นค่ะ ขัดไปค่ะ เริ่มงานตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วจ้ะ 6 โมงเช้าฮอด 10 โมงเช้าจ้า 4 ชั่วโมงยามมื้อเช้าจ้ะ ขัดส้วมแล้วเราก็มาเช็ดกระจกเช็ดซิงค์ แล้วมาขัดห้องต่อไปจ้า มีอยู่ประมาณสามสี่ห้องนี่ล่ะจ้ะ ห้องส้วมอยู่คลินิกเขา มันก็บ่ค่อยสกปรกดอกจ้ะ เช็ดไปจ้ะ อีหล่าเช็ดไป นี่ก็งามบ่จ้ะ ตึกแฮร์รี่พอตเตอร์บ่น้อ